ชายที่นั่งคนขับของวอลโว่หลังจากสวมกล้องเกียร์แบบเรียลไทม์ผลักประตูและเดินออกจากรถ หลังจากตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีใครเดินผ่านไปกับรถเขาก็เปิดประตูด้วยตัวเลือกล็อกอย่างชำนาญยอ ในความเป็นจริงบ้านที่ลิงวาเนอร์อาศัยอยู่นอกเหนือจากล็อกประตูธรรมดาแล้วยังมีสลักเกลียวที่ซ่อนอยู่ด้านบนและด้านล่างกรอบประตูและได้อัปเกรดระบบควบคุม Internet of Things ครบชุดสำหรับล็อกประตู ภายใต้สถานการณ์ปกติไม่ว่าจะนอนหลับหรือออกไปข้างนอกเธอจะใช้โทรศัพท์มือถือของเธอเพื่อล็อกเดดโบลที่ซ่อนอยู่ซึ่งสามารถปลดล็อกผ่านเครือข่ายได้เท่านั้นแม้แต่ช่างทำกุญแจที่ดีที่สุดก็ไม่สามารถทำลายมันได้ อย่างไรก็ตามคราวนี้เมื่อลิงวาเนอร์และคนรับใช้ส่วนตัวถอนตัวพวกเขาจงใจไม่เปิดเดดโบลที่ซ่อนอยู่ซึ่งทำให้บุคคลนี้กลมกลืนกับห้องได้อย่างง่ายดาย ในเวลาเดียวกันในหลายๆมุมโลกพระเจ้าอังกฤษแห่งองค์กรลึกลับรวมถึงสี่นับที่มีอำนาจเป็นอันดับสองรองจากพระเจ้าอังกฤษต่างก็ดูการส่งสัญญาณแบบเรียลไทม์ต่อหน้าหน้าจอ เมื่อชายคนนั้นเข้าไปในบ้านสิ่งที่ปรากฏบนพื้นดินคือศพของบอดี้การ์ดหลายคนของลิงวาเนอร์ชายคนนั้นดูเหมือนจะไม่แปลกใจที่เห็นศพจำนวนมากแต่ในขณะที่เข้าใกล้เขาอ้าปากและรายงานว่าดูเหมือนนะว่ามีการยิงที่นี่แต่ศพเหล่านี้ไม่ใช่คนของเซี่ยวกาวาวรีการ์ดพวกเขาทั้งหมดควรเป็นบอดี้การ์ดของอีกฝ่าย เขาบอกว่าเขาติดตามร่องรอยไปจนถึงการศึกษาและบนพื้นขององค์การศึกษาเขาพบศพอีกศพหนึ่ง เขาก้าวไปข้างหน้าทันทีและเมื่อเขาเห็นใบหน้าของศพทั้งคนก็ตกใจ ตกใจทันทีและโพล่งออกมามันเป็นผู้บัญชาการกองกำลังทหารม้าเสี่ยว ในหูฟังเสียงของวิสเขาก็มาถึงทันทีตรวจสอบว่าเขาเสียชีวิตอย่างไร ชายคนนั้นโน้มตัวลงทันทีตรวจสอบเปลือกตาของผู้บัญชาการและจุดศพที่คอและมือของเขาและพูดว่าเขาควรจะตายเพราะพิษ พูดอย่างนั้นเขาหักฟันของผู้บัญชาการและพบเขี้ยวที่ถูกบดขยี้ในปากของเขาแล้วเสริมทันทีดูเหมือนว่าผู้บัญชาการจะกัดเขี้ยวและฆ่าตัวตายวิสรุตถามทันทีว่าแล้วทหารม้าคนอื่นล่ะคราวนี้ส่งทหารม้าเสี่ยวทั้งหมดแปดคนทำไมเขาถึงเป็นคนเดียวที่เสียชีวิต แล้วคนอื่นล่ะอัญญประชายในที่เกิดเหตุมองไปรอบๆและถอนตัวเพื่อค้นหาวิลล่าทั้งหมดแต่น่าเสียดายที่ไม่พบเบาะแสในที่เกิดเหตุของสมาชิกของหน่วยทหารม้าเสี่ยว ชายคนนั้นจึงถามว่าลอร์ดวิสเขามีอะไรอีกไหมที่คุณต้องการให้ฉันทำ ก่อนที่วิสเขาจะพูดได้ทันใดนั้นเสียงที่ได้รับการรักษาด้วยเสียงก็มาจากหูฟังกลับไปที่การศึกษา ลองดูที่โต๊ะทำงานของคุณ ชายคนนั้นตกใจกับเสียง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเสียงเย็นชานี้แอร์ละมันก็น่าขนลุกเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเขาตระหนักในช่วงเวลาถัดไปว่าเสียงนี้น่าจะเป็นฮีโร่ลึกลับ ทันใดนั้นร่างกายของเขาก็รู้สึกประหม่าและเขาก็ตะคอกอืม ดีผมฉันจะไป หลังจากนั้นเขาก็สะดุดกลับไปที่การศึกษาอย่างรวดเร็ว เมื่อเขามาถึงโต๊ะที่แปลกตาเขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่ามีการประดิษฐ์ตัวอักษรคู่หนึ่งที่เขียนด้วยแปรงบนโต๊ะ เขามองลงมาและเห็นว่างานประดิษฐ์ตัวอักษรมีเพียงแปดคำ แหวนถูกทอดทิ้งมันไม่มีประโยชน์ที่จะไล่ล่ามันอีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าข้อความแปดคำนี้สื่อถึงอะไรหรือแหวนที่กล่าวถึงในนั้นหมายถึงอะไร แต่เขาก็เป็นคนรักการประดิษฐ์ตัวอักษรด้วยดังนั้นเขาจึงเห็นว่าการเขียนพู่กันนี้เลียนแบบหนังสือเซนแวงทีจีและการเขียนนั้นกลมและสวยงามและในเวลาเดียวกันก็แข็งแกร่งและทรงพลังและทุกจังหวะก็ไร้ที่ติ แปดคำดังกล่าวหากพวกเขาไปถึงโลกการประดิษฐ์ตัวอักษรในปัจจุบันมันจะเป็นจะเป็นยอดเขาดูภูเขาและเล็กๆสิ่งเดียวที่ไม่ตรงกับสไตล์การวาดภาพคือในตอนท้ายของคำแปดคำนี้มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสด้วยแปรง แม้ว่าเส้นของใบหน้ายิ้มนี้จะเรียบง่ายแต่ก็สดใสมากและเห็นได้ชัดว่ามีการดูถูกเล็กน้อยในรอยยิ้มนั้น เมื่อเขาหมกมุ่นอยู่กับธรรมชาติที่ไร้ที่ติของคำแปดคำนี้เสียงลึกๆที่เปลี่ยนเสียงของเขาก็มาจากหูฟังและดูเหมือนว่าเขาจะโกรธและคำรามมากช่างเป็นลิงวาเนอร์ ให้ตายสิสิ่งที่แช่งมัน หลังจากนั้นเขาก็คำรามอย่างโกรธเกรี้ยวระเบิดให้ฉันชายคนนั้นประหลาดใจเล็กน้อยและถามโดยไม่รู้ตัวว่าระเบิดมันขึ้นมา ระเบิดอะไร ทันทีที่เขาพูดจบกล้องแบบพกพาที่แขวนอยู่บนหน้าอกซ้ายของเขาก็ระเบิดอย่างรุนแรง แรงกระแทกของระเบิดสูงทำให้โต๊ะทั้งโต๊ะสั่นสะเทือนเป็นชิ้นๆและการเขียนพู่กันที่เขียนบนกระดาษข้าวก็ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านด้วยอุณหภูมิสูงที่เกิดจากการระเบิดในทันที และชายที่มาสอบสวนก่อนที่เขาจะคิดออกว่าสถานการณ์คืออะไรเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างฉับพลันในใจของเขาและทั้งคนก็บินกลับหัวกลับหางและฆ่าหวงฉอวนโดยตรง การตายของเขาน่ากลัวระเบิดระเบิดรูขนาดใหญ่ในใจของเขาและใบหน้าของเขายังคงแสดงออกถึงความกลัวอย่างมาก เขาจะไม่มีวันรู้ตายว่าเขาจะตายในมือของกล้องวิดีโอแบบพกพาที่เขาสวมใส่ โครงสร้างของกล้องพกพานี้มีความแยบยลมากอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของปริมาตรภายในถูกใช้เพื่อเติมระเบิดสูงและระเบิดยังติดตั้งด้วยเครื่องจุดระเบิดขนาดเล็กรีโมทคอนโทรลจำเป็นต้องใช้เครือข่ายการสื่อสารดั้งเดิมเท่านั้นและแบตเตอรี่ลิเธียมที่ติดตั้งไว้ในกล้องสามารถควบคุมตัวจุดระเบิดได้ตลอดเวลา เหตุผลที่อุปกรณ์นี้ได้รับการพัฒนาและแจกจ่ายให้กับสมาชิกขององค์กรคือสามารถฆ่าคนและทำลายศพได้เมื่อจำเป็น ในเวลานี้กล้องหลังจากการระเบิดทำให้เกิดเปลวไฟในหลายๆที่ในห้อง การตกแต่งภายในทั้งหมดของกล้องทำจากวัสดุไวไฟและปลอกพลาสติกพิเศษจะสร้างวัตถุที่มีความหนืดสูงเช่นยางมะตอยหลังจากการเผาไหม้ที่อุณหภูมิสูงและเปลวไฟสามารถอยู่ได้นาน ในเวลานี้โต๊ะที่เสียหายพื้นไม้และผ้าม่านที่ทำจากเส้นใยเคมีล้วนปนเปื้อนจากสารเหนียวที่เกิดจากการระเบิดและสสารเหนียวทำให้เกิดเปลวไฟดังนั้นไฟจึงทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่กี่นาทีต่อมาไฟที่โหมกระหอน้ำได้ปะทุขึ้นในการศึกษาปะทุขึ้นจากการศึกษาและจากนั้นก็จุดไฟเผาวิลล่าทั้งหมด เมื่อเพื่อนบ้านโดยรอบเห็นบ้านถูกไฟไหม้ไฟก็ไม่สามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์และมีคนโทรมารายงานการเกิดเพลิงไหม้แต่มันค่อนข้างห่างไกลและใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงกว่ารถดับเพลิงจะมาถึงและเมื่อถึงเวลาที่รถดับเพลิงมาถึงที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุก็เกือบจะไม่เป็นเถ้าถ่าน และเนื่องจากกรอบหลักของบ้านที่นี่เป็นโครงสร้างไม้เมื่อไฟลุกไหม้ในระยะต่อมาวิลล่าทั้งหมดจึงพังทลายลงในทันทีและกลายเป็นซากปรักหักพัง หลังจากนักผจญเพลิงในที่เกิดเหตุดับไฟที่เปิดอยู่พวกเขาก็เริ่มตรวจสอบที่เกิดเหตุแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะพบศพจำนวนหนึ่งที่ถูกเผาเป็นถ่านในซากปรักหักพัง ในช่วงเวลาหนึ่งตำรวจแบเก้นตกใจและปิดผนึกที่เกิดเหตุทันทีและเตรียมที่จะสอบสวน อย่างไรก็ตามแม้ว่ากรณีนี้เพิ่งเกิดขึ้นแต่ก็ถูกกำหนดให้เป็นกรณีหัวขาดเพราะคนที่เสียชีวิตที่นี่และคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ตัวตนที่ลงทะเบียนล้วนเป็นตัวตนปลอม ในขณะเดียวกันบนเรือคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ที่ออกจากยุโรปเหนือไปยังวลาดิวอสต็อกรัสเซียลิงวาเนอร์อยู่ในห้องโดยสารที่ได้รับการดัดแปลงอย่างระมัดระวังเหมือนห้องสวีทของโรงแรมในขณะที่คนรับใช้ของเธอยืนอยู่ข้างหลังเธอด้วยความเคารพ ด้านหน้าของเธอมีจอภาพขนาดใหญ่และภาพของจอภาพแช่แข็งคือการปรากฏตัวขององค์การศึกษาของเธอที่ถูกจุดไฟโดยไฟที่โหมกระหอน้ำภาพนี้ถูกถ่ายและส่งผ่านกล้องรูเข็มที่ซ่อนอยู่ในผนังตรงหน้าโต๊ะทำงานของเธอ เธอจัดการแท็บความคืบหน้าด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอถอยกลับไปไม่กี่นาทีก่อนวิดีโอเห็นกล้องบนหน้าอกของชายคนนั้นระเบิดขึ้นทันทีและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะมันไม่น่าสนใจนี่เป็นเรื่องที่น่ารำคาญยอในความโกรธ คนรับใช้ที่อยู่ด้านข้างอดไม่ได้ที่จะถามว่าคุณคิดไหมว่าพวกเขาจะเชื่อ ลิงวาเนอร์ยิ้มและพูดอย่างเป็นกันเองอย่างไรก็ตามสิ่งที่ฉันพูดคือความจริงพวกเขาชอบที่จะเชื่อหรือไม่